สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
พอๆกับช่องสาวตุ้มมาตั้งแง่คือเก่าเหมือนเดิม
กินข้าวนำกันเด้อค่ะ
มากินข้าวเช้า
เนี่ยบอกที่บางเงียนบักเขือ
กินอาหารพื้นบ้าน กินโชว์
กินซุปเนี่ยกินซุปน้ำไหม
กินซุปบะเขือ
ซุปเนี่ย
บะเขือใส่ก้นหม้อหนึ่งมาเช้านี่ล่ะกินมันง่ายๆนี่แหละพี่น้อง
บักเขือสามหน่วยเจ็ดปาก
นางสง่าคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องค้าขายสาวตุ้มนี่ล่ะ
เนี่ยโอ้ย
อ้าย
เฮ้ย ผมเอาเนียนมาเกียจ้ะ
เนียนบักเขือก็คือปนบักเขือเนี่ยแหละพี่น้องซุปบักเขือทั้งบ้านสาวตุ้มเอิญเนียนบักเขือ ใส่ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่หางหนึ่งเท่านั้นละมันแดดบัดนี้สาวตุ้มก็เลยนั่งบิดบิดนิดหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าแดดบ้านเฮามันแดดแจ๊แดดแจม
เฮ้ยอันนายจะก่อน
บัดทาอยู่อันสวิตเซอร์แลนด์สาวตุ้มป้าดากตากแดดพี่น้อง เพราะว่ามันแดดบ่คือกัน ขอโทษขออภัย
อันบอกคือ
อัน 4คลิป5คลิปก็ยังใส่สูทเดิมนี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามันทายต่อกันเนาะมื้อนี้มันมีเวลาแค่นี้ มันก็สิไปเปลี่ยนสูทใหม่คือดารามันก็บ่แม่นแล้วเนาะพี่น้องก็ใส่สูทนี่ละ อดสาทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออดสาแง่นกินคิงปางคา
โอ้
อดสากินขี้น้องซ้ำพ่อหนึ่งบักอื้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวละบาดนี้ นางสงะคือเราขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่บ่ชอบกัน บ่สุภาพ
น้ำไทยก่อน
อย่าย่อมามันมาถือไก่ฟาตีน
บ่ มาถือกล้องนะ
อ๋อบ่เกี่ยว แซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บแพ้กล้อง
อ่ะ
บักสมหม้อ
อืม
เต็มกระจาด กกมันอยู่นี่บักสมหม้อ แซ่บแซ่บ กินกับเกลือ อันนี้ก็จะกินกับปน ยำเปาะเลย
มันเงาเพื่อน
น้ำบานเฮาสิ
บักสมหม้อข้าข้อพี่อาย ภาษาอีสานมันละคำบักสมหม้อคือกะ ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าสมอนี่แหละพี่น้อง มีสรรพคุณในการ ลดเสมหะ ผู้ที่ท้องผูกรับประทานแล้วจะ
ตอนรุ่นนั้น
ไหลลื่น แล้วก็ เป็นยาอายุวัฒนะนะคะสำหรับผู้ที่
อืม
อยากสวย ก็กินในปริมาณที่พอเหมาะคุณก็จะสวยสมใจ
บ้านนี้
บ่ใช่ผู้ขาดเลย
เฮาเว้ากันมันก็
สิซี่มามันจางมันเข้ม
เว้ากันก็จะเว้า
ไป บ่เว้ากันก็สิออกไป
ออกเพราะว่าข่อยบ่ตัดหนึ่ง สอง เว้าให้มันสุภาพ
งาน
โอ้ยบอกเจ้าของ
บ่พองานมันป่วย
สองแง่สองงามก็ได้นิดหน่อย
บ่
อย่าเว้าพื้นคน
เอาเป็นไผบ่
อ๋อก็ได้ก็แซ่บ
ว่าเพื่อนไทย
เดี๋ยวเบิ่งให้ซีมคำนึงคนพระ
ก็พื้นเฮานี่ล่ะ
เอาสีซีมมามันจางมันเข้มจางมาให้เล่น
ที่ไหน
อันนี้คือกระดูกหมูอันสาวตุ้มมักมาขึ้นนี่ล่ะพี่น้อง
เอาซ้ำนี่เนาะ
เพิ่นนั่น
ยัง
ทอดมานี่จะมาซิมมันสิแซ่บบ่
โอเค
พอดีไหม
คือบ่นัวล่ะ
แน่
ใส่เกลือบ่พอบ่
เพิ่นกินเลือดข่อยแล้วพอดีข่อยละ
เช่นก่อนมาพอดี
ฮ่าฮ่า
พอดีก็ดีแล้ว คำบักใหญ่ตัวแต่ว่าบ่กินยัดใจยัด
นี่มันไม่กินแต่อันข้าวเจ้าบ่
บ่เลยข้าวเหนียว
เนี่ยกินกันบ่ เดี๋ยวเราเมืองไทยเมือง นอก
คำบ่ใหญ่ดอกพี่น้องสาวตุ้มกิน กินคำน้อยๆคำน้อยๆซอยทีๆ คำใหญ่แล้วมันหลุด <laughs> อันนี้ในบักสุหม้อพี่น้องน้อยๆน้อยๆ ได้วิตามินจากแสงแดดยางแน่ๆข้างหลัง
ที่
นั่งตังพี่น้องนั่งพื้นมันลุกยาก หมอกระข้างไว้พื้นคือเก่า กินข้าวตากแดด
เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยว
อันเพิ่นไปยามกุ้งเพิ่นจะเอากุ้งมา
ร้านพอดีที่ท่านไปที่เราบอกไม่สอน
เดี๋ยวยื่นมาก ปลาก็ตรง
คลิปกินข้าวเช้านี่ครับ
มากินข้าว
จางกินไปเรื่อย
อืม
กับอัน
ก่อนนี่
ปล่อยบ่
ซุปบักมี่ก็ขอจบไปเพียงซ้ำนี้เนาะพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามสาวตุ้มบันตะแย่ในเด้อ สำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกแล้ว โอ้ย